คนอื่นเขากินไส้กรอกชีส เรากินหมูยอชีสนะครับ โอ้
เอาไหม
ร้อนได้อยู่ นี
ว้าวอุ้ยยืดมาก
่
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้ยหัวโปแท้ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามากินหมูยอพิซซ่าชีส คิดว่าน้องวิวน่าจะได้ลงเป็นคนแรกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คือแบบเพิ่นออกสูตรใหม่มาน้องวิวก็เอฟมาเลย แบบว่าเห็นเพิ่นกินชีสยืดๆเลยคิดอยากไหมคะ อันนี้น้องวิวเอาไปอบหม้อลมร้อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แบบนึ่งให้เก้งน้อยผ่าโชว์เลย
ผ่าโชว์เลยเหรอ
แม่น
เราไม่ต้องแกะเหรอ
ไม่ต้องแกะผ่าเลย ถ้าจำบ่ผิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันละ150 กรัม
โอ้โห
350 บาท
อุ้ย
เพิ่นให้น้ำยำมานำค่ะ ขวดหนึ่ง โชว์เลย จะยืดไหม
เอาอันนี้พูด เอาไหม
เพิ่นมีถุงด้วยนะ
อ๋อ นี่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 
ระวังร่วงเว้ยร้อนๆเลย
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
เอาไหม
ได้อยู่ นี
ว้าวอุ้ยยืดมาก
่
เฮ้ย สีต่างกันนะเธอ อันนี้นึ่ง อันนี้อบ
มือบทน มือบทน
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
นี่ไง
เอาทำไมมันไม่ยืดเลย
มีกระจึงเดียว
มันไม่ยืดเลยเนี่ย มัน
มันมารวมอยู่นี่หมดเลย
เออมันมาอยู่นี่
กินได้เลยไหมเนี่ย
กินเลย
เหรอ งั้นครึ่งนี้ฉันขอแล้วกันอุ้ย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 
อุ้ยเธอของเธอน่ากินอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของน้องวิวมันคือบ่ยืดพี่น้อง
นี่ นี่ อืม จวด
มีกลิ่นคือจังเราไปกินพิซซ่าอีดีเลย
อันนี้เหมือนห่อหมกเลย
เหรอ
ลองกินกับน้ำจิ้มไหม
เฮ้ย นี่ไงยืดแล้ว ลองกินกับน้ำยำ
อ่ะ ไม่ต้องเอาเยอะ
กับน้ำยำ
มันเป็นน้ำยำเหรอเนี่ย
ใช่ น้ำยำ
อืม
เฮาหั่นนะเฮาก็ราดเลยก็ได้ เฮ้ย ดูเหมือนว่าตอนนี้ชีสมันจะละลายเยอะกว่าตัวนี้มันก็เลยเหลวๆ
ใช่
ฮ้อนอยู่พี่น้องค่ะ
ไม่ร้อนแล้ว อืม อร่อยอ่ะ จมลิฟ
ไง ทำไมของฮับบอกค่อยยืดวะ เปลี่ยนกันปะ
จะไม่ยืดได้ยังไงเนี่ยเยอะเลย มันเป็นก้อนครับ หรือว่ามันหยิดแล้ว
บ่เย็นแล้วฮ้อนปะเนี่ย มันเราเวฟนานเกินไปหรือเปล่าวะแต่โดนชีสอร่อยวะ
เนาะ ขอละกันชิ้นนี้
น้องวิวอยากกินชีส
เลิศเลิศอยู่เลิศอยู่ คนอื่นเขากินไส้กรอกชีส เรากินหมูยอชีสนะครับ โอ้
อุ้ยโคตรยาวเลยเธอ
เลิศเลิศ คำใหญ่ๆมันจุใจดีครับพี่น้อง นี่
สายชีสต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้บ่ได้นึ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอามาโชว์เฉยๆ
อร่อย แซ่บ
เด้ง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 
แต่ว่าความหยัง แต่พอเฮาปิ้งอะมัน เฮามักเท็กเจอร์ของการปิ้งในหม้ออบอะ มันเหนียวกรุบๆ อะ อันนี้มันจะเป็นในเวแบบนุ่มฉ่ำอะนะ มันก็คนละฟีลกันนะครับ แต่ก็แซ่บ แซ่บทั้งสองเนี่ย สองแบบ อร่อย
แต่นึ่งอะ ชีสดีกว่าเนาะ
ใช่
แต่ถ้าอบอะ เนื้อหมูยอจะดีกว่า มันจะกรอบ
จะกรอบเหนียวๆ หน่อย หนังจะเหนียวๆ ได้เคี้ยว
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากลองก็ไปซื้อไปหาลองมาชิมเบิ่งได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หัวโปมาก